สวัสดีครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่แม็กซานี่มหาสารคามนะครับผม อยู่กับบาวพรสคือเก่าครับผมวันนี้มีข่าวแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับผมเป็นข่าวดีนะครับผม ก็คือในวันที่ 4 ที่ 5 นี้นะครับผม เราจะมีการส่งมอบนะครับในส่วนของ SY35U นะครับให้กับลูกค้านะครับบ่าวพรสก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับว่าลูกค้าต้องได้อะไรบ้างนะครับผม ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอีสานบ้างภาษากลางบ้างนะครับ <laughs> เพื่อความ อรรถรสนะครับผมสิ่งที่จะได้ไปนะครับผมนี่มีเอกสารมีกุญแจสำรองนะครับ1ชุดนะครับผม แล้วก็นี่ใบ Product Quality Certificate นะครับผมใบการันตีนะ ก็จะมี Serial Number มีรุ่นนะครับผม เฟรมต่างๆก็จะมีเลขที่เครื่องเลขที่ Engine นะครับไปให้นะครับสำหรับลูกค้านะครับ นี่ก็ต้องเก็บไว้นะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของ ข้างในนะครับผมที่ เราส่งมอบให้กับลูกค้า หนักหนักเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องลังเครื่องมือนะครับ กล่องลังเครื่องมือ อันนี้ก็จะให้กับทางลูกค้าไปนะครับขออนุญาตพาไปดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อันนี้เป็นลังเครื่องมือลังอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาบ่าวพลดเปิดให้ดูนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับข้างใน ก็น่าจะดูจาก มาอย่างหรูเลยนะครับ โอเปอเรเตอร์นะครับการ ดูแลรักษาคู่มือนะครับผม ข้อห้ามนะครับการซ่อมบำรุงต่างๆนะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำอะไรต่างๆนะครับคู่มือการใช้งานนะครับการเปลี่ยนการอะไรต่างๆเป็นภาษา อังกฤษนะครับผม อันนี้ Engine Manual นะครับ เกี่ยวกับอะไหล่เครื่องยนต์ต่างๆหมายเลข number นะครับผม ในส่วนของ อุปกรณ์น็อตต่างๆที่สึกนะครับเพื่อ ลูกค้าจะสั่งซื้อนะครับ ในส่วนของชิ้นส่วนว่าตัวไหนที่มันเสียหายก็สามารถที่จะ ดูในส่วนตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็น มีเลขที่มีอะไรรันให้เรียบร้อยนะครับที่ position ในส่วนของสายก็บอกระบบการทำงานต่างๆนะครับมีแจ้งมี ทั้งหมดนะครับมีแจ้งบอกทุกอย่าง ชิ้นส่วนตรงไหนแหวนอะไรต่างๆนะครับ นี่ถือว่าเป็นคู่มือนะครับ ใบรับประกันต่างๆในส่วนในการซ่อมในการ service นะครับ แล้วก็จะมี เครื่องมือนะครับ toolbox เครื่องมือเบื้องต้น นะครับอาบาพรถขออนุญาตเปิดให้เบื้องเลยครับผม เป็น บอกอัดตัวดีนะครับผม ที่ขัน กองต่างๆนะครับ ประแจเลื่อนครับ มีประแจ แหวนนะครับ แจบล็อก ลูกบล็อกนะครับ มีตัวหกเหลี่ยม ให้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องมือคร่าวๆนะครับ ที่เราติดไว้กับรถ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็ใส่ของเก็บของได้นะครับอาจจะเป็น อุปกรณ์อื่นๆนะครับที่จะต้องการเก็บต้องการ ไว้ในชุดรวมเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะส่งมอบในวันจันทร์นะครับผมวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ ลูกค้าทาง กาฬสินธุ์นะครับผม รถก็ได้เตรียมชุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับชุดนี้ ครับและนี่ก็เป็น อุปกรณ์เบื้องต้นนะครับ อุปกรณ์เบื้องต้นที่แถมไปให้กับทางลูกค้านะครับผม ส่วนในวัน จันทร์นะครับ ก็จะมีในส่วนของ ช่างนะครับ ทีมช่างแล้วก็ทีม ขนส่งนะครับ ผมเข้ามารับรถในช่วงเวลาเช้า นะครับ ผมประมาณ 8-9 โมงนะครับ เพื่อที่จะส่งมอบให้กับลูกค้า ในการบริการส่งนะครับ ผมก็จะใช้เทรลเลอร์ลากนะครับ ผมซึ่งทางสถานีมหาสารคามก็ จัดส่งฟรีนะครับ ผม จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านถึงหน้างานให้กับลูกค้านะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ในส่วนของ ซานี่รถขุดขนาดเล็ก ตัวที่จะเป็น SY35U ตัวนี้นะครับ ลูกค้านำไปใช้งานในส่วนของ งานขุด ลอก วางท่อนะครับ วางท่อก็ เห็นบอกว่าใช้ ในการ ประกอบ ก่อสร้างบ้านประกอบสร้างบ้านรื้อถอนต่างๆ อาจจะมีเพิ่มเติมในส่วนของ หัวแยกหรือว่าหัวกระแทก หัวเจาะกระแทกนะครับ เพิ่มเข้ามาลูกค้าบอกว่าจะ จัดการเองนะครับ อาจจะมีอยู่แล้วหรือยังไงนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้านะครับที่ไว้วางใจซานี่มหาสารคามนะครับ เราก็ยิน ดีด้วยนะครับสำหรับรถขุดขนาดเล็ก ที่ท่านจะได้รับมอบไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ สินค้านี้นะครับ ก็หวังว่าจะทำให้ท่านนะครับ สามารถที่ใช้ในการประกอบอาชีพแล้วก็ สร้างรายได้เพื่อ ดำรงชีพแล้วก็ ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผมในสายอาชีพการงานของท่านนะครับ ก็ ในส่วนของทีมช่างต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะ ประสานงานเข้ามานะครับผมในส่วนของอะไหล่ต่างๆนะครับเผื่อ ในภายภาคหน้านะครับ ทางสถานีมหาสารคามก็จะมีในทีมของ อะไหล่ ต่างๆ คอยรับบริการให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็โทรมานะครับ โทรมาสอบถามนะครับ ก็ สามารถที่จะดู รายละเอียดของชิ้นส่วนอะไหล่นะครับ ตามที่ กำหนดในคู่มือที่ ผมได้เปิดให้ดูแล้วนะครับ ซึ่งชิ้นส่วนต่างๆ ก็มีบอกนะครับ เลขที่ number อะไรต่างๆ ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ เจ้า SY35U ตัวนี้นะครับ ว่าเป็นสเปคมีอะไรบ้างครับผม ก็คือในส่วนของ 35U ตัวนี้นะเป็นรถขุดขนาดเล็กครับ ก็ท้ายกลมครับท้ายจะไม่พ้นแท็กสามารถที่จะเข้าพื้นที่แคบนะครับ พื้นที่จำกัดสามารถหมุนมี บูมสวิงนะครับผมสามารถที่จะ สวิงโยกซ้ายได้ ขวาได้ในพื้นที่แคบได้สบายๆนะครับ ในการวางท่อวางสายไฟนะครับในพื้นที่คับแคบ ก็ สะดวกนะครับถือว่าสะดวกโดยใช้เครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ยันมานะครับ27แรงนะครับ มุ่งกีขนาด 0.21 ลูกบาศก์เมตรนะครับผมก็ถ้าใช้ในการตักดินเคลียร์ดินก็น่าจะประมาณ 7-8 มุ้งกีต่อ1คิวนะครับ กำลังสูงสุดที่ ทำได้ก็คือ27แรงนะครับผมก็มีผานให้ด้วยมีลายไพปิ้งสำหรับ ใส่หัวแยกหัวกระแทกแล้วก็ในส่วนของ carrier นะครับ carrier ข้างบนจะเป็นคานค้ำคู่นะครับเสาคู่นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้แท็กตกง่ายนะครับเวลา ติดอยู่ในโคลนหรือว่าในน้ำนะครับผม เสาค้ำคู่ carrier ข้างบนจะเป็น1ลูกข้างล่างก็จะเป็น ตัว roller 4ตัวป้องกันเวลาพื้นที่ต่างระดับจะได้ไม่กระโดดหรือโยกเยกเกินไปนะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาอย่างดีนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดนะครับตัวที่ส่งมอบ นี่ครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผม SY35U ที่จะส่งมอบในวันจันทร์นี้นะครับผม ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ นะ เดี๋ยวดูในส่วนของสเปคเครื่องนะครับ แต่จะหาว่าบาวพลดโม่พันวาพี่น้อง นี่ เครื่องยนต์นะครับผมยันมา 3TN V88 นะครับผม มีการออกแบบต่างๆนะครับกรองน้ำมันนะครับผม อยู่แค่เนี้ย service ง่ายนิดเดียวนะครับผม หล่อเย็น คอมแอร์นะครับผม ให้พี่น้องดู ในส่วนของ แอร์นะครับ นี่เป็นแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่ตัวนี้จะใช้ ลูกเดียวนะครับผม ก็คือใช้แบตก้อนเดียวเหมือนรถยนต์ธรรมดานะครับ เครื่องมันมาก ตัวนี้จะเป็น ตัดไฟนะครับผมกรณี จอดนานๆเนี่ยกรองอากาศนะครับ หม้อน้ำจะเป็นมีเนียมนะครับหม้อน้ำมีเนียม ระบายความร้อนได้ดีนะครับผม พี่น้อง ข้างในภายในนะครับ นี่ครับตูมสวิงนะครับผม สามารถที่จะหมุนโดยนี้ครับแคบได้สบายๆนะครับผม มีไฟ มีลายไฟปิ้งนะครับ ขนาดบุ้งกีไม่ใช่เล็กๆนะครับ ขนาดบุ้งกีนะครับ ใหญ่นะครับ นี่ก็คือตู้เก๋งภายในนะครับ Air conditioner นะครับผมเป็นแอร์ตู้แอร์สบายเย็นสบาย อันนี้ก็จะเป็นตัว safety นะครับผม นี่ครับในส่วนของตัว carrier นะครับ ที่บาวพรสบอกไว้นะครับผม เป็นเสาคู่นะครับผม ไม่ตกข้างล่างจะเป็น roller นะครับ roller ก็จะตามหัวน็อตเลยครับ4ตัว ตัวเดินนะครับ ตัวเดิน เป็นของดูซานนะครับผมตัวเดินนะครับ มอเตอร์สวิงต่างๆนะครับ กิ๊บกิ๊บ สวยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับผมที่สนใจ อยากเข้ามาดูในส่วนของ รถขุดเล็กนะครับ ก็สามารถที่เข้ามา เยี่ยมชมได้นะครับ ที่บ้านซานี่มหาสารคามนะครับ อยู่ข้างห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ